ยังไงดีฮะตอนนี้เนเน่อยู่ในห้องน้ำแล้วเดินยัดเข้ามาอย่างนี้สเปซดอกไปก่อนว่าเนเน่สวนฟันน็อกไปทางด้านโอ้โหเนเน่เจ็บมากแล้วเดินเข้ามา
โอ้ย
trade คืนครับแล้วน่าจะเก็บซ้ำทันทีครับผม นี่ครับไปได้ kill ของสปาร์เกิลพี่บอลแล้วเข้าห้องน้ำมาไบเดตเปิดน็อกไปก่อนแล้วยิงสเปซลากค้างไว้แต่ว่าไม่ไหวจริงผมเนี่ย
โอ้โห อ๋อแล้วเนตไปครับหยอดตรงนี้น่าจะเต็มครับผม
อุ้ย
และโอ้โห
โอ้
แม่ทำชิ่งฮะ
โหพี่ลูกชิงครับผมแล้วเรียบร้อยครับผมอีฟ้างั้นครับผมแล้วด้าน JKR ผมไปส่งด้านโมด้าคุณทางแอตแทกออลราวผมออกจากเกมไปฮะจบลำดับที่10ครับโอ้แล้วยืนแลกกันนะฮะไอซีเบนกับเจนิสเวลแล้วน็อกไปด้วยครับ
อุ้ย ซีดครับ
เอาครับผมนี่เพียงเดียวมันพยายามยิงซ้ำแล้วเรียบร้อยผมได้คิวไป
แล้วยังไงต่อเฟริลอย่างนี้สเปรย์ไปเดี๋ยวโดนสวนมาครับโอ้โห จะไหวหรือเปล่าเรียบร้อยครับเป็น
ไม่ไหวครับผม
double kill ของอมิเต็ดนั่นเองครับลิมิเต็ด โอ้โหแล้วโอ้โหปา
นี่ฮะโอ้แล้วปาไฟเผาเข้าไปครับผมบ้านมันร้อนนอนไม่ได้ครับผมโซเฟิร์สบอกยังไงกันต่อดีแล้วเดินไปย่ำไฟครับผม
เอาโยนไฟเองด้วยครับโซลาบิ
โอ้โหเรียบร้อย
มุ่งแน่นอนแน่นอนเลย
บ้านของทางด้านโยชิบิบุรีเอาแล้วเข้าบ้านครับผม
โอ้โหมาแล้วจังหวะนี้
อุ้ยแล้วมาเทรดกันได้ครับผมแล้วเก็บซ้ำทันทีครับผมนี่ฮะในด้านบริเกมมี่ทำไมวันนี้ดุจัดจัดครับผมแต่เซอร์นาก็กำลังรับเต็มอยู่กันโอ้ยแล้วโดนทางด้านตอเคสวนหัวมาเม็ดเดียวผมเรียบร้อยฮะ
สเปรย์มาโอ้โห เอา อุ้ย นนเอ็กครับ
โอ้โห
ไปหวันนะ
เอาละเดินเข้ามาที่โอ้ยคมจัดครับผมยังล้อมครับเอาละ
โอ้ย
DMG ต้องรีบปั๊มยางโหแล้วได้ยินเสียงวิ่งแบบนี้ปาระเบิดยัดมาผม DMG จะเดินเข้ามาดวลกันแล้วโอ้โหยัดกันไปกันมายังไงดี
โอ้โห
นี่ครับต่างคนต่างเดินแล้วยิงตามออกมาด้าน DMG พยายามจะเข้ามาเห็นแล้วเปิดประตูหลอกไปแล้วนี่ฮะจึงเชิงมีสโมกบังอยู่ครับผมแล้วกำลังจะเดินไล่บท
โอ้ย รู้มากโอ้โห
DMG ฮะ
แล้วยังไง DMG ครับจุกในควันครับอย่างกูรอฟก็ต้องเอาเหมือนกันแล้ว
ต่อ ได้ครับผม โอ้โหแล้วมันเป็นทางที่ปาระเบิดพอดีครับผม
ยิง <laughs>
เรียบร้อยผมว่าบริเกมมิ่งครับผมออกไปลำดับที่4ครับโอ้โห MSC เดือดทอนนอนมาหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เหลือคนเดียวฮะแล้วมีเบจิกสปอร์ตข้างหน้าถึง3คนด้วยกันครับ
ใช่ครับ ไม่แน่ครับความคมของแกงกูรอฟครับคนนี้ครับไม่ธรรมดาปาแฟดมาครับก็จริงนะยังไงก็แฟดเยอะเหลือเกินแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย นึกว่าแตกอีกโอ้แล้วเป็น Magic Esports ครับวันนี้ครับเปิดแชมป์แรกไปด้วยสกอร์ kill 8 kill ด้วยกันนะคุณผู้ชม
บนน่ะนะถูกต้องครับผมนี่ฮะได้เอสวินไฟลี่ครับปาระเบิดไปแต่ว่าโดนสวนมายังไม่น็อกครับผมเอาละฮะไฟนี้ฮะ
ไปฮะ เป็น smoke กันก่อนครับแล้วโมด้าระเบิดน็อกเทียเซียวมัดได้ครับโอ้โหตรงนี้2ตัวครับยังไงครับเอ็ดวิน
โอ้โหเอาละครับทางที่ฟ็อกโดนเปิดไปก่อนแล้วโดนสเปรย์มาแล้วกูหมกเก็บซ้ำมาทีเดียวว่าก็ดูดิก้ามาเทรดทางด้านโมด้าคือแต่ว่าอาริมิเต็ดครับผมมาขโมยคิวซะอย่างนั้นนะ
โอ้ ย เอา ใช่ฮะแล้วเอ็ดวินฮะจะปะทะกับทางด้านแอนตาติกฟ็อกแล้วนี่ครับเจนิสเวลครับมาแจมครับ โอ้โหเล่นยากเหลือเกินนะมุมนี้
โอ้โดนลุมจากหลายทิศทางครับผมทางด้านซักดีฟ็อกครับ
โอ้โห
นี่แล้วโดนซ้ำเก็บทันทีเลยหรือเปล่าไอทีเบนเรียบร้อยครับผม
แล้วปะทะกันด้านล่างอย่างแน่นอนนะสำหรับ
โอ้
ทางด้านของไกเซอร์ทูน่าแล้วก็ MITH ครับ
ใช่ครับผมเอาแล้วฮะแล้วเผื่อมูดเข้ามาในจังหวะเวลาพอดีเป๊ะๆแล้วฮอนบูย่ามีทางด้านวีเชอร์น็อกไปเช่นเดียวกันครับเอาแล้วจะไหลไปครับบอลโบสเข้าไปมองบริเวณกองฟางแล้วทางด้านหน้าเหมือนจะเห็นเน้นๆมาแล้วเรียบร้อยผมนี่ฮะ
โอ้โห นี่ฮะ
ไง
โดนสวนมากเหมือนกันนะบอลโบสเจนนิเวลครับรออยู่แล้วฮะนี่ฮะนอนอยู่ครับ BXNZ ครับถ้าขึ้นมาได้โดนแน่นอนแล้วโปเจสเตไฮเปิดน็อกได้ก่อนครับดูซบแล้วยังไงต่อครับโอมตัดน็อกกันมาครับสวนไปครับเฟดคืนได้
ออกซิเจนครับผมพยายามยิงสวนมาแต่ว่าด้านซีลครับผมจัดออกซิเจนชุดเดียวหายแต่ว่าด้านโอก็ยังมา
โอ้โห เอา
trade คืนได้ครับผมนอนเนียนๆพอเชฟเตหายขึ้นมาสอดยิงแล้วเก็บทางด้าน
โอ้โห
DayTrade Gaming ออกหมดทีมครับนะ
จะเห็นแล้วด้วยครับยิงเคาะไปก่อนอู้แม่นจัดครับโอ้โหต้องไหลต้องเดินโอ้โห
อุ้ย อุ้ย
อะไรขนาดนั้น
โอ้ยางด้านล่างเหมือนจะเจอทางด้านเจ้าสแนปหรือเปล่าครับเอาละต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตากันแล้วขึ้นมาสเปรย์ชุดเดียวหายผมเนี่ยฮอนโบย่าครับ
โอ้โห ตัวแปรครับครั้งสำคัญแล้วเนียนขึ้นมาแล้วด้วยไปมาตรงนี้ครับสปาร์เกอร์
โดยจีสวนมาโอ้สปาร์เกอร์ผมแต่ว่านี่ครับทางด้านไบรท์เนตกับแชร์ครับผมมาช่วยเก็บไปครับผม3ทันทีครับเอาละ
โอ้โห ใช่ครับ เอาว่า3-1ครับ
โอ
นี่ค้รับต้องเนียนอยู่ในกลุ่มควันก่อนนะแล้วโดนไปเรียบร้อยครับโอ้โหบุรีรัมย์ครับปลดแชมป์ไปฮะเกมที่2ด้วยสกอร์
ติด
kill 12 kill ด้วยกันนะคุณผู้ชม
ยิงไงกันต่อดีเรเยสครับเดินไปขึ้นมาด้านหน้าแล้วยัดมาโอ้โหแต่ว่าปืนมันเป็น
โอ้โห
SMG เหมือนกันโอ้โหนะของทางด้านเพอร์มุดแล้วจะตัดสินใจกระโดดลงทางด้านล่างเลยหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่ายังก็กล้ากลัวครับ
ไม่ กระโดดลงเอาแล้วเห็นแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับ
เอ้า โอ้เสียลูกแต่ด้านบีทบอยซี่ครับผมยังมา
เอาแล้วโดนนะ
trade คืนให้ได้ครับผมตอนนี้เอาละบีทบอยซี่ครับจะเดินเข้ามาแล้วเก็บซ้ำก่อนครับตอนเซตโฟยิงน้องทางด้านเคเซียมาได้ก่อนเรเยสขึ้นมา trade คืนให้ได้ครับผมเนี่ยน็อกไปเช่นเดียวกันพิเซตโฟ
เอาเหมือนชิคโอ้โหชิคกิ้งเอาจัดครับส่งทางด้านของชาร์เปอร์ครับจบไปในอันดับที่16เลย
โอ้ เฮ้ย เป็นฝั่งนี้ครับผมทางด้านซีเบนครับผมไปยิงด้านทูเคซี่น็อกไปแล้วเรเยสผมไปยิงด้านจีอา
ไปทางไหนอะ
โอ้โหแล้วนี่เน้นๆให้ผมเอ็กซูไฮผมยิงด้านตองเคผมออกจากเกมที่เรียบร้อยผม
แล้วมุมนี้ยังไงฮะเรริลของเลลิกนี่ฮะ
อุ้ยแล้วจัดให้ผมชุดเดียวหายผมด้านเจ้าสแนปด้านวิเชอร์ต้องค่อยๆออมเนียนมาแล้วเก็บซ้ำคิวของด้านออกซิเจนไปเอาละลิริกครับตั้งเป้ารอครับผมยังไงลิริกก็ต้องทางด้านวิเชอร์ก็ต้องวิ่งผ่านทางนี้ครับ
โอ้โห ใช่ฮะ
ล็อกล้อแล้วโอ้โหตัดสินใจอ้อมวงมาทางด้านซ้าย
โอ้ ซ้าย
ปาสโมกมาแล้วยิงสเปรย์ชุดเดียวหายครับผมนี่
โอ้โห เหนียวมากฮะแต่ต้องดูว่าจะรอดจาก
โอ้
MITH หรือเปล่าแล้ว
อุ้ย
ยิง
ติดโอ้แล้วไม่ไหวผม
โอ้โห
KTN ครับผมน็อกไปโดยดักแมนตอนนี้แจงกูล้อมขึ้นรถลงรถแล้วไม่ไหวจริงโดนดักแมนเก็บออโดเซนซีนะจากตอนนี้ฮอนโบย่าตัดสินใจปาระเบิดไปจะเก็บซ้ำดาวดิวเต็ดแล้วซิซี่กำลังนั่งชุบอยู่แล้วฮอนโบย่าปาไปซ้ำทางดาวดิวเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วโดนอีกลูกนี้จากดักแมนผมซิซี่
โอ้โห โอ้ย นี่ โอ้โหเกมพลิกครับอย่างนี้ฮะ
ได้ครับผมไม่เทียมกันแล้วยิงสวนมาแต่ด้านซูริกอมขวาจากดักแมนน็อกไปก่อนทางด้านนี้มาจูริโอเทนทางด้านซูริกคืนให้ได้เหลือมีแค่บอสซี่คนเดียวผมเนี่ยทางด้านวีสปอร์ตแล้วนอนคลานมาเรื่อยๆครับ
โอ้โห นี่ แล้วเปิดมาครับหน้ากองฟางนะแต่ว่ายังเล่นได้อยู่ครับสำหรับจูริโอ
ครับผมนี่แล้วโดน
โอ้โห 10 kill วะ killing spree ครับ
โอ้ยมาดูจัดๆครับผมตอนนี้ต้องรีบทุบดักแม่ครับด้านคิวเซียแล้วยิงสับไปโอ้ยแล้วขาดมาเข้าเป้า
โอ้โห เข้าหัว แหมคันมามอบครับ
เอาผม 4-1
4-1โอ้โห
โอ
ค่อนข้างจะ
้
confirm ฮะ
ได้ครับผมเจนิสเวลบอกโอ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วครับแล้วเหมือนจะเห็นด้วยแล้วยิงใส่โอ้โหฮอนโบย่าครับเปิดมาอย่างนี้แต่ว่ายาจะปั๊มได้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของดักแมนนั่นเองฮะเก็บไปครับ
เอ้า โอ้นี่เรียบร้อยครับผม
MITS ครับ
ด้านนี้ครับมีการดักสะพานของด้านตัวอยู่ไตเกอร์ครับดักยิงทางด้านมิวสิกทีมแต่ว่าก็ยังผ่านได้โอ้แล้วโดนสวนจากด้านเซนซิงเคาะเน้นๆมาเหมียวบอกโอ้อะไรกันครับเนี่ย
โอ้โห โอ้ ย เปิดเขาก่อนแท้ๆครับ
โอ้ไปก่อนแล้วบ๊อบซีสแวกเกอร์กำลังจะเดินดันขึ้นมามีปอยซีพยายามปั๊มยาเอ็กซ์สกอตเดินมาต่อจังหวะนี้สวยจัดๆครับผมเอาละฮะเอ็กซ์สกอตตอนนี้จะเปลี่ยนเกมหรือเปล่าทางด้านนี้ครับเนเน่โผล่ขึ้นมาแล้วเห็นหัวแบบโอ้ย
โอ้โห โอ้ ย
โอ้ my god ครับผมโอ้เหลือเชื่อแล้วตอนนี้เอาแล้วครับผมแล้วนี่เหลือเพียงแค่แมคเคนซี่คนเดียวครับ
เข้าหลังเต็มฮะ โอ้ฮะอย่าเอาแล้วโดด
แล้วก็โดดลงมามีเอ็กซ์สกอตรอแล้วมาอู้แต่ว่าทางด้านแมคเคนซี่เฉียบขวาผมแต่ว่าทางด้านนี้มีปอยซี่มา
โอ้ ย
trade ขึ้นหลังให้ได้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหรถมันระเบิดแล้วออกซิเจนนอนแล้วโดนเก็บโอ้โห
โอ้ รถทับโอ้โห เป็นการตายที่สาหัสมากครับ
ซบโดนยิงสเปรย์จากสองข้างทางครับผมตั้งรับแบบเน้นๆแล้วยังไงต่อซบยังรอดไม่ได้ครับผม
โอ้เปลี่ยนจอครับมาหน้าต่างนี้แทนฮะเจ้าสแนปแล้วยังโอ้โหเรียบร้อย
ได้ครับผม โอ้ ยหลบไม่พ้นครับผมโดนด้านออตีครับยิงตกรถไปครับผมแล้วได้คิวทันทีครับผมนี่ฮะเดินมาแล้วผมเอ็กซ์สกอตครับโอ้ไม่ได้มีความเก่งตัวเลยแล้วไล่โลไฮดีครับผมไปยิงด้านออตี้น็อกไปเอาดักแมนถูกชุบขึ้นมาได้ครับผมเอ็กซ์สกอตสนใจควักเนตมา
โอ้โหระเบิด ลูกนี้ต้องมีลุ้นบอกเลย ป่าออกไปแล้วโอ้โห
แล้วเข้าเลนแบบนี้โอ้น็อกไปสองผมนะดักแมนเจ็บจัดทูริโอนี่ปางตายเหมือนกันแล้วโดนไปเอ็กซ์สกอตแล้วระเบิดซ้ำอีกทีหนึ่ง
มาอีกเม็ด โอ้โหต้องไปอีกเม็ดครับผม
โอ้โห
โอ้โห หนีออกไปเลยฮะ เก็บยาวๆเลี้ยวออกมาครับมอบครับโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยเอ็กซ์สกอตเหมาสี่ครับผมเอจีสปอร์ตแล้วพีเอสเปิดได้พิมมาไปแล้วเอจีครับผมยิงซ้ำอีกคนหนึ่งน็อกไปเช่นเดียวกันเอาแล้วเหลือใครอีกคนครับเหลือทางด้านวลักนั่นเองครับ
โอ้ โห ใช่ฮะ
ได้เคเตียวมาผมมายิงด้าน BXNZ น็อกไปครับโอ้งานเข้าผมด้านบอลเจสเตไฮแล้วก็เอจีครับขึ้นมายิงซ้ำเอาคิวไปรอรับแข้งหรือเปล่าแล้วไบเนี่ยสเปรย์มาแต่ว่าดิสเวลคมกว่าไอ้ดิสเวลมาจะสวนสอนตลบไปปั๊มยางครับดิสเวลมาโอ้แต่ว่าไม่ไหวผมโดนด้านไม้ทีผมยิงน็อกไปเช่นเดียวกัน
โอ้โห ใจร้อนไปนิดนึงฮะเจนนิเวลครับไม่ปั๊มยาฮะโอ้โหกะว่าจะสอดแทรกแบบที่มันได้แบบคุ้มๆหน่อยนะ
ได้ครับผม ได้ครับผมนะฮะด้านนี้สปาร์เกอร์ก็รออยู่ใต้บ้านครับตอนนี้แล้วขึ้นมาสเปรย์มุมนี้ครับผมเรียบร้อยฮะ
โอ้ ย ดูปะทะแบริลฮะ
ได้ครับ อุ้ยสปาร์เกอร์
โอ้ยยัง
เอาแล้วผมอุ้ยแล้วโดนติด damage ไปแล้วยิงมาโอ้
โอ้ยผิดแต่ damage แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเอาฮะเราเห็นครับสแวักแก๊กต้องไปก่อนฮะแล้ววิ่งชาร์จออกไปอย่างนี้ครับเข้าแผนเอ็กซ์กอตฮะโดนมาเปิดข้างอย่างนี้ครับ
โอ้โหเรียบร้อยฮะ ครับผม อุ้ย นี่ครับผม การสเปรย์แลกกันมาแล้วมีดบอยบอกว่าก็มาดิยังไงต่อดีแล้วมีดบอยยืนโล่งๆแบบนี้ไม่ไหวแต่ว่าด้านโยชิมิฟีก็มายิงด้านโลไฮดีน็อกเหมือนกันครับ
โอ้โห ใช่เขาอยู่กันคนละมุมด้วยโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับเก็บไปก่อนนะสปาร์เกอร์โดนแจนกูรอฟครับส่งไปหวันนะแล้วมุมนี้เรียบร้อยครับเป็น
โอ้ ย โอ้
MSC THEERATHON ครับเกมสุดท้ายฮะ
ครับผม
กดไปด้วยสกอร์ kill 6 kill แบบเหงาๆฮะ